สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ FANTECH WG หนึ่งสาม S Tanto S เมาส์เกมมิ่งไร้สายตัวใหม่ จัดเต็มทุกฟีเจอร์ครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวเมาส์เกมมิ่งไร้สายตัวใหม่นะครับกับเจ้า FANTECH WG หนึ่งสาม S หรือ Tanto S นะครับผมเมาส์ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือมันมีน้ำหนักเบาเพียง ห้าสิบแปด กรัมนะครับแต่แรงกดเนี่ยไม่เบาแน่นอนนะครับเพราะเขาให้มาทั้งเซ็นเซอร์ระดับเทพใช้ในระดับการแข่งขันได้เลยนะครับเชื่อมต่อได้ สาม โหมดด้วย แล้วก็มี Polling Rate เนี่ยสูงสุดถึง แปดพัน เฮิรตซ์นะครับผมแถมยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จ RGB ที่บอกได้เลยว่าสวยและก็สะดวกมากๆด้วยนะครับก่อนจะแกะกล่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FANTECH Official Store นะครับที่ส่งตัว FANTECH WG หนึ่งสาม S Tanto S Wireless Mouse Gaming มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเมาส์ตัวนี้นะนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description นะครับหรือสนใจสินค้าอะไรของ Fantech นะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับหรืออุปกรณ์เกมมิ่งต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ description เช่นกันนะครับผมเอาล่ะนะครับเรามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับหน้ากล่องของตัว mouse FANTECH WG หนึ่งสาม S ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นของ Gadget Villa เหมือนกันนะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับรับประกัน สอง ปีนะครับผมเสียเปลี่ยนใหม่นะครับผมไม่ต้องรอเคลมนะครับใครที่ซื้อไปนะครับมีปัญหาก็สามารถติดต่อเบอร์ call center ตัวนี้ได้เลย ถ้ายังอยู่ใน warranty ก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับจาก Gadget Villa นั่นเอง ตัวนี้เขาก็จะเขียนหน้ากล่องว่ารองรับ DPI สูงสุดได้ถึง สองหมื่นหกพัน DPI นะครับตัวนี้ก็เป็นเมาส์ที่เป็นระดับเกมมิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ก็ได้ DPI ค่อนข้างสูงแล้วก็ในตัวของการเชื่อมต่อเมื่อกี้บอกไปในเบื้องต้นแล้วเนาะเชื่อมต่อได้ สาม โหมดนะครับนั่นก็คือ ยู เอส บี สองจุดสี่ จี นะครับ Bluetooth นะครับแล้วก็ตัวการเชื่อมต่อแบบสายนะครับ ตัวเมาส์นะครับจะใช้ตัวสวิตช์แบบ Hono Transparent Green Shell นะครับ White Dot นะครับ เสียงเขาก็จะมีความ clicky clicky หน่อยแต่ว่าสวิตช์เนี่ยมันกดได้ถึงร้อยล้านครั้งนะครับ ดังนั้นตัวสวิตช์ของเขาเนี่ยทนแน่นอน ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับก็ให้มาถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ พร้อมกับตัวแท่นชาร์จนะครับที่มีไฟ RGB ต่างหากเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าแท่นชาร์จเขาเป็นแบบไหนนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะบอกว่าตัวน้ำหนักเมาส์ของเขาเนี่ยจะน้ำหนักแค่ ห้าสิบแปด กรัมนะครับ ซึ่งจะเป็น lightweight design นั่นเองนะครับ ตัวชิปเซนเซอร์ของเขานะครับจะใช้ PixArt 3395 เซนเซอร์นะครับ แน่นอนว่าเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าคนเล่นเมาส์หรือว่าคนรู้จักเมาส์เกมมิ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซนเซอร์ยอดฮิตที่ใช้ในเมาส์เกมมิ่งกันซะส่วนใหญ่นะครับใช้ใช้กันเยอะนะ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าด้านในกล่องเขามีอะไรบ้างนะครับ ผมแกะกล่องออกมาเลยนะครับ กล่องก็ดีไซน์สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Fantech อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเป็นสีดำๆนะครับ กล่องด้านในนะครับก็จะมีกล่องซ้อนทับมาอีกอันนึงเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับผมพอเปิดออกมาเราจะเจอตัว เมาส์นะครับอยู่ในถุงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูที่เมาส์นะนะครับแล้วก็ดูอุปกรณ์ข้างในนะครับผมก็จะมีตัว Dock นะครับผมตัวนี้จะเป็น Dock RGB นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรวม ยู เอส บี สองจุดสี่ ไว้ในนี้เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวไฟ RGB ของเขาได้นะครับผมอ่านี่จะเป็น Dock นะนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายนะครับโอ้อันนี้ให้มาดีนะครับผมเพราะว่าสายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นสายถักนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีความแข็งแรงทนทานนั่นเองนะครับมันจะขาดยากนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีสายรัดมาให้นะครับก็โอเคให้มาก็ดีมากนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะมีเป็นตัว Quick Start Guide นะครับตัวนี้ก็จะมีบอกว่าโปรแกรมของเขาโหลดที่ไหนนะครับแล้วก็จะมีวิธีการใช้งานของตัวเมาส์ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะมีใบ warranty card นั่นเองนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นตัวสติกเกอร์นะครับเปลี่ยนฐานด้านล่างนะนะครับถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมแบบว่าอยากจะได้ความหนืดเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของความหนืดและอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ของเมาส์เองนะครับตัวนี้ก็จะเอาไว้ติดเมาส์นะครับผมซึ่งตัวสติกเกอร์เนี่ยนะครับตัวนี้จะมีความหนืดนะครับมันจะเป็นแบบสติกเกอร์โฟมนะครับเอาไว้ติดรอบด้านเมาส์นะตัวนี้ก็จะให้ texture อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับตัวติดเมาส์นะครับถ้าใครไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้เมาส์เป็น default อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คนอยากจะติดหรือไม่อยากติดนั่นเองนะครับโอเคในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเมาส์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับตัวเมาส์นะครับก็จะเป็นดีไซน์นะครับแบบเมาส์ปกติทั่วไปนะครับอาจจะเทียบกับโซล่านะครับก็จะใหญ่กว่าโซล่าเล็กน้อยนะครับและก็จะมีตัวไฟนะครับเป็นไฟบอกสถานะการเชื่อมต่อนะนะครับเป็นลูกกลิ้งนะครับผมปกติเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่ม macro ด้านข้างนะครับซึ่งก็เป็นเมาส์ gaming ทั่วไปก็จะให้มาอยู่แล้วนะครับมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับเอาไว้ชาร์จหรือว่าเอาไว้ต่อสายเล่นนะครับผมเวลาแบตหมดอะไรอย่างนี้เนาะนะครับนี่เสียงเมาส์ก็จะเป็นคลิกกี้คลิกกี้อย่างนี้นะครับผมเป็น Hono นะครับแอบแล้วก็จะมีตัวปรับ DPI นะครับอยู่ด้านล่างเซ็นเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะมีพอร์ตชาร์จนะครับเอาไว้ทองแดงจะไว้ชาร์จกับตัว Dock นะครับเวลาเขาติดด้วยกันเนี่ยเขาจะมีติดเป็นแม่เหล็กนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกโหมดนะครับมีทั้งสายทั้งบลูทูธแล้วก็ตัว ยู เอส บี สองจุดสี่ จี นะครับซึ่งตัว ยู เอส บี สองจุดสี่ จี เนี่ยเขาจะต่อกับตัว Dock ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อ Dock ตัวนี้กันดีกว่านะครับกับตัวคอมพิวเตอร์นะว่าสีสันมันเป็นยังไงนะครับอ่าตอนนี้สีสันของ Dock นะครับจะเป็นอย่างนี้นะตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน RGB สวิตช์ได้ด้านล่างนะครับตัวนี้จะมีปุ่มอยู่นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นตัวกันลื่นนะถ้าตัวนี้เอาตัวสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับเขาก็จะติดอยู่กับตัวโต๊ะเลยนะครับมันก็เป็นตัวแต่งโต๊ะให้เราสวยงามได้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโหมด RGB ได้นะโดยการกดตัวเนี่ยตัว RGB switch นะครับเนี่ยเราอยากได้สีแบบไหนนะครับโหมดไฟแบบไหนก็สามารถกดไปได้นะครับผมก็นี่ก็เอาไว้ชาร์จเมาส์นั่นเองนะครับเวลาเราเอามาชาร์จกับตัวแท่นนะครับเราก็จะเอามาชาร์จแบบนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ไฟสถานะเขาก็จะติดออกมานะครับเป็นบอกว่ามันกำลังชาร์จอยู่นะครับผมมีแค่นี้เลยนะครับผม feeling ของเมาส์เนี่ยนะครับ ออกแนวแนวเต็มไม้เต็มมือนะครับ ความเบามากนะครับ คือใครที่ชอบเมาส์เบาๆนะผมว่าน่าจะชอบเมาส์ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะมันอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบเมาส์เบาเลยนะครับ ตัวนี้นี่คือสบายมือแน่นอนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกับการใช้งานโปรแกรม Fantech Core Driver กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง สักครู่ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้า Fantech Core Driver นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับเมาส์ ดับเบิลยู จี หนึ่ง สาม เอส Tanto S นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีการปรับตั้งค่าได้หลายแบบนะครับ ก็คือมี Key Setting นะ ก็คือเราจะเป็นสามารถ Combination ได้นะครับ Setting Mouse นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในโหมด สองจุดสี่ จี นะ แล้วก็มีการเซต macro ได้นะครับ set media ได้ว่าตอนนี้เราจะให้เขาทำอะไรเป็นไฟล์ key player หรือ play หรือ pause นะครับ stop แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งค่านะ ตัวนี้ก็จะเป็น mouse นะครับ mouse mouse left mouse right mouse middle mouse forward อันนี้เราตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของปุ่มนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่า DPI นะครับได้ถึง ห้า โปรไฟล์นะนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สี่ร้อย แปดร้อย นะครับ จริงๆตัวนี้มันจะอยู่ พันหนึ่งนะ แต่ผมตั้งเป็น พันหกร้อย ไว้เพราะผมถนัด พันหกร้อย นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าเราจะตั้งค่าตัวเมาส์แบบไหนนะครับ ก็ผมตั้งค่าไว้แบบนี้เนาะนะครับ DPI ก็สามารถเซตได้นะครับผม แล้วก็สามารถรีเซ็ตได้ DPI ถ้าเราแบบว่าลืมค่าต่างๆไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ polling rate นะครับ อย่างที่บอกครับผมเมาส์ปกติทั่วไปจะได้แค่ พัน เฮิร์ตซ์นะ แต่เมาส์นี้ได้ถึง แปดพัน เฮิร์ตซ์นะครับผมก็แล้วแต่เราจะใช้หรือเปล่านะครับ แต่ผมแค่ พัน เฮิร์ตซ์ผมก็โอเคแล้วนะครับผม Silent High นะครับผมก็คือเป็นการยกตัวเมาส์นะครับว่าจะให้เขาหยุดแค่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะให้เขา low ไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้อยากให้มันแบบยกสูงขึ้นแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่ติดกับพื้นนั่นเองนะครับ ตัว macro นะครับก็สามารถเซตโปรไฟล์ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราปรับใช้เลยตัว macro นะครับ ตัวแชร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นการแชร์ setting เราให้คนอื่นนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนเฮ้ยอยากรู้ว่าเซตเมาส์ยังไงวะอะไรเงี้ยเราก็สามารถส่งตัวนี้เข้าไปให้เขาไปได้นะครับ ว่าเออเรา export ไปให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีการไปดูในเซิร์ฟเวอร์ของ Fantech เขาก็จะมีตัวแชร์การตั้งค่า macro ตัวนี้ให้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะไปเลือกดูเลือกใช้ได้นะครับผม แต่ผมอาจจะไม่ได้ใช้ผม setting ของผมโอเคแล้วนะครับ นี่เกี่ยวกับเรื่องของ Account นะนะครับผมก็ตอนนี้จะเป็น Account ของผมที่ใช้กับ Setting Mouse ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Firmware มีอัปเดตแอปเวอร์ชันมีตัว Firmware ของตัว Mouse นะครับว่า Mouse มี Firmware มาอัปเดตหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการปรับแต่งเมาส์นะครับ เพราะว่าหลายคนที่ซื้อเมาส์เกมมิ่งไปเนาะเขาก็ต้องการซอฟต์แวร์มาปรับตัวเมาส์นะครับ เพราะว่าเขาก็อยากจะได้เมาส์ที่เขาถนัดนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม Fantech Core Driver นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้แล้วกันนะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้เมาส์กันดีกว่าว่าความแม่นยำความเสถียรของเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Choose Training Area นะครับสำหรับการลองเมาส์นะครับ FANTECH WG หนึ่งสาม เอส นะครับว่าเออเมาส์เนี่ยมีความแม่นยำยังไงถ้าเราเอามาเล็งปืนในเกมนะครับเดี๋ยวผมจะลองกับ DPI นะครับ หนึ่งพันหกร้อย DPI นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอคลิกเลยนะครับอ่าพร้อม ยังสบายอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับยังไม่พลาดเลยตอนนี้ จะเริ่มเร็วขึ้นนะครับผมผมจะยิงให้เร็วขึ้นนะครับ ก็ยังแม่นๆนะผมว่าก็แล้วแต่แล้ว สกอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด point นะครับแต่ว่าคือมันไม่ได้เร็วไงผมอัดคลิปไปด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวลองกันอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเร็วขึ้นกว่าครั้งนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะตั้งใจแล้ว เนี่ย feeling การคลิกมันโอเคนะฮะ โอเคนะครับก็ได้มา สี่สิบหก point นะครับผมก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างจะคลิกได้ค่อนข้างดีนะสำหรับผมนะก็ถามว่าพลาดไหมไม่พลาดแต่ความเร็วของผมมันเป็นที่ฝีมือผมเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะใช้งานได้ดีสำหรับการเล่นเกม FPS นะผมว่าใครจะเอาไปเล่นเกม FPS นะครับก็ว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับแบบเกมแบบนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้ดีนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามา test polling rate กันดีกว่านะครับตอนนี้ผมตั้ง polling rate เป็น หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า polling rate checker เนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทกันเลยนะนะครับอ่า หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับ maximum ตอนนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับสำหรับ polling rate พัน เฮิร์ตซ์นะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งค่าอย่างอื่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยว stop ก่อนนะครับอ่า stop แล้วก็ reset นะฮะเดี๋ยวเราตั้งค่าเป็น สองพัน เฮิร์ตซ์นะครับผมซึ่ง สองพัน เฮิร์ตซ์นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ <laughs> สำหรับตัวเมาส์นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า polling rate สองพัน เฮิร์ตซ์จะเป็นยังไงนะครับอ่าพร้อมนะหนึ่ง สอง สามไปเลยนะครับตอนนี้โห หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ใกล้เคียงกับ สองพัน เฮิร์ตซ์แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองลากสุดขึ้นสุดลงสุดนะเนี่ย maximum จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับก็ใกล้เคียงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สี่พัน เฮิร์ตซ์กันนะครับก็ตัวเมาส์ตัวนี้มันก็ค่อยๆไล่ได้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า สี่พัน เฮิร์ตซ์เป็นไง นี่โอ้โห สี่พัน เฮิร์ตซ์หน้าจอผมอาจจะไม่ไหวก็ได้นะนะครับมันจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับมันก็ มันก็อาจจะตันที่นี่แล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ สี่พัน เฮิร์ตซ์ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ polling rate จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่พัน เฮิร์ตซ์นะนะครับ อาจจะเกินสเปคมันไปนิดนึงนะ จริงๆแล้วจอผมอาจจะไม่ได้แบบว่าต้องใช้เยอะอะไรขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ สี่พัน เฮิร์ตซ์นะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ แปดพัน เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ แปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยของเขาจะเป็นยังไงนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว reset นะ หนึ่ง สอง สาม แปดพัน เฮิร์ตซ์ครับ โอเค หน้าจอผมอาจจะสุดที่ประมาณ สองพัน เฮิร์ตซ์นะครับ แปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยของผมมันไม่ได้นะ มันไม่มันไม่ถึงนะครับ มันอยู่ที่ สองพันหกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วเลือก สี่พัน เฮิร์ตซ์มันก็น่าจะสุดของมันแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปลองปรับเฮิร์ตซ์ถึง แปดพัน เฮิร์ตซ์ดูก็ลองปรับกันได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมใช้ว่า พัน เฮิร์ตซ์มันก็โอเคแล้วนะสำหรับผมนะ เนี่ย พัน เฮิร์ตซ์นะครับ อ่ะลองคลิกดูเนี่ย พัน เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะได้ เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย ถือว่าโอเคแล้วใช้งานปกติได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ test polling rate นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับผม อ่านะครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเมาส์ตัวนี้เหมาะกับใครเนาะนะครับ จริงๆมันเหมาะกับคนที่ต้องการหาเมาส์เกมมิ่งนะครับในราคาไม่แพงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมแนว FPS นะครับแนว MOBA นะครับแล้วก็ใช้ทำงานก็ใช้ได้นะครับเมาส์ตอบสนองได้ดีมากนะครับจุดที่ผมชอบมากก็คือในกล่องนะครับมีแท่นชาร์จแบบนี้มาให้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องต่อสายแบบให้เกะกะ หรือว่ามี ยู เอส บี สองจุดสี่ ให้เกะกะนะครับซึ่งตัวนี้มันเอามาวางโชว์บนโต๊ะคอมเราได้นะครับถ้าวางไว้บนโต๊ะคอมมันก็ดูเท่อยู่แล้วนะครับแถมแบตในตัวเมาส์เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์อนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับเมาส์แบบนี้นะครับผมที่เป็นเมาส์ไร้สายนะครับผมอีกทั้งนะครับตัว Fantech ตัวนี้ก็ยังมีซอฟต์แวร์ใช้งานด้วยนะครับซึ่งสามารถปรับทุกอย่างนะครับได้ตั้งแต่การตั้งค่าปุ่มการทำมาโคร DPI Profile นะครับที่เจ๋งก็คือตัวเมาส์ตัวนี้มันบันทึกค่าในตัวเมาส์ได้ด้วยนะครับย้ายเครื่องไปไหนนะครับเราก็สามารถเอาตัวโปรไฟล์ตัวนี้ไปเซตได้เหมือนเดิมเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวนี้ให้มาค่อนข้างจะเกิน over spec นิดหนึ่งนะครับก็คือตัว polling rate ของเขาเนี่ยให้มาถึง แปดพัน เฮิร์ตซ์นะครับถ้าใครใช้ก็ใช้ถ้าใครไม่ใช้ก็ปรับแค่ พัน เฮิร์ตซ์ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์อย่างนี้ก็ยังทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีจุดน่าสังเกตนิดนึงก็คือตัวเมาส์อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการเมาส์หนักๆนะครับแบบบางคนต้องการเมาส์ที่แบบเออดึงมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้มันจะเป็นเมาส์สายแบบ lightweight รองรับตัวข้อมือของเรานะครับผมตัวนี้เมาส์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนถือว่าเป็นเมาส์ที่แบบว่าอยู่ในไซส์กลางๆนะวัสดุที่เขาประกอบมาก็ถือว่าค่อนข้างเนียบอยู่นะครับผมของ Fantech นะโดยส่วนตัวก็คิดว่างานประกอบของเขาก็ถือว่าสอบผ่านนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเมาส์ตัว FANTECH WG หนึ่งสาม S นะครับสำหรับราคานะครับของ Mouse Gaming WG หนึ่งสาม S Tanto S นะครับ Wireless Gaming Mouse เนาะก็เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าเป็นรุ่น S นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวเมาส์ที่ครบเครื่องแบบนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ FANTECH Official Store นะครับที่ส่งตัว Fantech Mouse Gaming WG หนึ่งสาม S มาให้เราได้รีวิวด้วยนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับจะเป็นเมาส์ตัวนี้นะ FANTECH WG หนึ่งสาม S Tanto S นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน description นะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์ Gaming Gear ต่างๆนะครับของ Fantech นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน description เช่นกันนะครับผมรับรองว่าตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็มีรับประกัน สอง ปีด้วยนะครับผมเสียเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ต้องรอซ่อมเลยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเมาส์ FANTECH WG หนึ่งสาม S นะครับถ้าใครคิดเห็นยังไงกับเมาส์ตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทาง เอ เจ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและให้คลิปใหม่ๆเนาะส่วนวันนี้ เอ เจ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.